ใครชอบอักขระเลขยันต์เชิญทางนี้ครับวันนี้อาจารย์มียันต์ชื่อยันต์ม้าเสพนางเป็นยันต์สายเสน่ห์เกินห้ามอกห้ามใจนะครูบาอาจารย์ท่านอุปมาว่าคนเนี่ยไปเสพกับสัตว์เนี่ยธรรมดาคนเสพกับคนเนี่ยมันก็ปกติแต่ว่าในเรื่องปกติมันยังมีความชอบความไม่ชอบอีกเนอะไหม คนนี้หล่อคนนี้สวยถูกใจไม่ถูกใจ การที่จะยับยั้งชั่งใจมันก็ยังมีแต่ทำไมคนคนหนึ่งเนี่ยมันหมดความยับยั้งชั่งใจ นะถึงไปยอมเสพกับม้าเสพกับสัตว์เพราะว่ามีความในเรื่องของกิเลสตัณหาราคะอย่างแรงกล้า ครูบาอาจารย์ท่านก็เอาอุปมาตรงนี้ เอาอุปมาตรงนี้ ซึ่งในโลกแห่งความจริงมันมีด้วยนะที่คนไปเสพกับสัตว์ต่างๆอ่ะ มันมี เขาก็เลยเอาอุปมาว่า ยันเนี้ยมันเป็นยันที่ มีกิเลสความต้องการอย่างแรงกล้าไม่สนใจผิดถูกไม่สนใจว่าคนหรือสัตว์ มีความกระสันเสี้ยนอย่างแรงกล้า เอามาใช้ในพระเลขพยัญนี้ ทีนี้ คนที่ลงยันนี้ไปแล้วถ้าท่องมนต์ท่องคาถาเนี่ยมันจะสะกดเวทมนต์พระคาถาเนี่ยมันจะสะกด ทำให้คนที่ต้องมนต์เกิดความกระสันเสี้ยน ครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้อย่างนี้นะ เกิดความกระสันเสี้ยน เกิดกิเลสราคะตัณหาในดวงจิต